ครับมากับบรรยากาศนะครับท่องเที่ยว ที่จอดรถที่จอดรถ
อ๋อที่จอดรถ
แม่นบ่
อะไร
อ่านว่าจั่งใดเกาะ
อ๋อวัดจอดรถ
อ๋อ <laughs> รถจักรรถคนไทยนะ นะบรรยากาศการท่องเที่ยวครับของที่ระลึกเสื้อผ้า อ่า อันนี้ตัวน้อยๆซ้ำในตาลูกสาวเลยครับ ไป บ่าวเสือนำทีมครับ ยินดีต้อนรับ
สู้สู้
ทำหยังก่อน พุ่นพุ่นพุ่นป้ายพุ่นป้าย
ทำอะไรนะ ลม ถ้ำลม
ทำทำลมทำลม อ่าอยู่ที่ถ้ำลมครับ นะมีรองเท้ามีเกิบแตะแพรส้นยอง
โอ้นี่นี่ซีนที่เขากิน
แม่นบ่ โอ้แม่ค้าแล้วก็
เอาไปกินด้วย
ครับอ่าเหมาซีนเหมาซีนนะ ไข่ปิ้ง
วันนี้วันนี้ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ สองพัน ไม่น้อยจะบาท เงินบาทเท่าไหร่ อืม เออแต่เอาแต่นี่เอาแต่นี่มันแปลกดี
อ่า
อืม
ของโปรดเพื่อนนะฮะ
เอาเลยแจกแจกใจ
ตอนนี้กำลังรอขบวนที่เหลือนะครับ
มีน้ำจิ้มไหม
เดินทางมา ท่องเที่ยวน้ำกันที่ถ้ำลมนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเรา ยังเที่ยวกันนะใส่แว่นนะครับเนื่องจากว่า ปวดตาครับตาแดงครับ ยังเหลือเงินทอนอีกวะ
ได้เงินทอนด้วยครับ
โอ้ครับครับครับ ไป
ขอบคุณครับ
ยาวไปยาวไป
น้ำตก น้ำตกอ่ะ ไม่กินอย่างที่หนู
เอา เออ
โอ้ยกระหอก ปิ้งกระหอกไอ้
ฮะ ปิ้งกระหอกพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวจักบาทนี่
หกสิบพันกีบ
หกหมื่นกีบ นี่ครับบอกว่าไอ้ที่อันนั้นไก่ นี่หกสิบพัน
โอ้มีปิ้งกระหอกพร้อมครับ อ่า
โอ้
บรรยากาศด้านล่างครับก็จะเป็นริมน้ำครับนั่งสบายๆนะครับ ทีมงานเฮาก็นั่งอยู่นี่แหละครับ ริมน้ำริมน้ำ อ่าพี่น้องครับ กินหอยครับ อ่าบรรยากาศทีมงานกำลังต่อครับ มาแล้วครับเบียร์ลาว อ้าวครับตอนนี้ จัดไปครับนักกึ่มนักกึ่ม กับบุญเอกครับนี่
ทำล้มทำล้ม
สวัสดีทีมงานทุกท่านครับผม
ไม่บ่
มวลซืนโนแซมโอ้เคยเล่าเอา อ่าบรรยากาศครับ อ่าสองฝั่งครับ ติดภูเขาครับพี่น้อง โอ้โห ท่านแสงครับบ่ลึกบ่ครับ บ่ลึกบ่ ซ้ำนั่นบ่ โอ้บ่ลึกบ่ลึกบ่ลึก บ่ว่าแต่ลึก เออครับมีความสุขครับพักผ่อนอะ
ไปไปไปซื้อซื้อส่งขาสั่นมาใส่เลยนะ
ได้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  เออใส่ใส่ไป ปะ อ่ะ ทีมงานมาพักผ่อนนะครับ เล่นน้ำเล่นท่าทั้งพุ่นฝรั่งครับ นะเห็นแต่หลังไวๆ โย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  มีสเตย์เล่นน้ำอยู่ อยู่รถ กางเกงขาสั้น
ขาสั่นดีกว่าปะ
อดใจบ่ไหวครับนักกึ่มบอกว่าต้องมีกางเกงขาสั้นครับงานนี้ ก็เลยสิไปหาเบิ่งครับกางเกงขาสั้น เล่นน้ำเล่นท่าครับ อ่ะ
โอ้โห
เลือกกางเกงขาสั้นครับ นักกึ่มน่าจะเป็นสะท้อนแสงสีเขียวนี่แหละครับ นี่บาวมอนก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะโตนน้ำครับ
ตอนเป็นโตนแล้ว
ส่วนพญานี พร้อมมาแต่บ้านนะบาวกึ่มครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับกางเกงหนึ่งร้อยบาทนะครับขออนุญาต นะครับเก็บเป็นที่ระลึกน้ำพร้อมเลยนะฮะ หนึ่งร้อยบาทเล่นน้ำน้ำหมูน้ำพวก ไป
เอาแล้วเนาะเกือบไอ้ตัวนั้นได้เนี่ย
โอ้เกือบเก้าเกือบเก็บ
ยืมคนเกือบคนมา
บ่ ยืมเข้ามาดิ ครับอยู่กับบรรยากาศครับผมนี่ ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วนะครับ อ่าทีมงานครับ
สดชื่นมากครับผม
นี่หนุ่มโจนัสเรานะครับ
ตอนนี้น้ำโอ้โห
โอ้โหครับแต่ละคนครับ
เย็นมากครับเย็นมาก
บาวมอนก็สุดยอดครับผม ทีมงานครับเบียร์ล่าห้องครับผม โอ้บุญเอกลงแล้วครับ
สบายดี
สบายดีครับผม
โอ้น้ำเย็นเย็น
ส่วน ส่วนพี่ต่อยก็อยู่ด้านบนนะครับ นี่นั่งบรรยากาศชิวๆครับ มวนเป็นโฮเทลเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศใต้น้ำกันครับ จากใต้น้ำครับดูพุงแล้วก็ขึ้นมาครับ โอ้ เอา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ นี่ครับ แม่ ครับขึ้นมาแล้วครับผม ลงน้ำเลยครับผม ลงเลยเมิดเหรอครับ คือลงบ่อนะ หนึ่งสองสามท่าน เย้ เป็นวิดีโอครับ ของเราก็ลงน้ำแล้วครับ เอาขยับขาขยับขาขยับขา เย้ ทีมงานเฮาครับกำลังมวนซืนโฮเซล พี่ต่อยครับ เบาเกิมครับ อ่าครับเราจะมาดำน้ำกันนะครับพร้อมนะครับไปครับ โอ้ขึ้นมาแล้วครับ ดำน้ำไปด้วยกันครับ บรรยากาศนะครับภูเขาครับ ภูเขาสวยงาม ซัมซุงครับ ไปด้วยกันครับ โอ้ยพี่น้อง มวนซืนโฮเทลครับ ทีมงานของเราเดี๋ยวจะไป เตะฟุตบอลนะเตะฟุตบอลนะเตะฟุตบอลนะครับ กล้องคือมั่วๆเพราะว่าสูงน้ำนะ ตอนนี้กำลัง กินปิ้งซีนอยู่นะ อ่าเราเจอกันที่สนาม ฟุตบอลนะครับ เราเจอกันครับผม สวัสดีครับโอ้แสงสวยครับแสงสวย นะ บ่ายสายแล้วครับ ตกคืนแล้วครับ คุณอมุนเอเล่